เชัวดเ s o n หัวเข้าไปลูกนี้สวยงามมากครับเป็นการยิงไกลที่ลงตัวที่สุดนะครับลูกนี้สวัสดีครับเ,เพื่อนๆมาพบกับผมและลงตุ้ยอีกแล้วนะครับในซีรีส์โคตตุ้ยเดอะซีรีส์ของเราในโหมดมาตเตอลีก สนามนี้เจอเบน f o ฟอร์ดนะครับสนานต่อไปภายใต้การคุมทีมของโคตุ้ยของเราเราไปดูตัวนักเตะกันเลยครับสนามนี้ส่งลิชารลิซันครับเป็นตัวสังหารหน้าเป้าของเราเอาแล้วเราไปลุยการแข่งขันกันเลยครับมาแล้วครับสนามนี้ทำการแข่งขันในบ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ A barely a cloud evident. Nam team the San Heng Great to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts. Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation. Estádio do Dragão in Porto, distinctive in so many ways by comparison with its Lisbon rival. Let's <laughs> sum up the names of the 11 starters of the two teams. เกมเริ่มเคลียร์โดยท็อดแนมฮอสเปอร์ครับเป็นฝ่ายเคลียรย์ก่อนดอี้เนทันค์และีริชาัหลัหน้าครับ s <S ลูกนี้ yes, ประตูของเบนฟอร์ดเปิด <She has S 1> เข้ากลางมาชิปเลย์ขึ้นมอง <Henry Collins. S 1> ออยู่ที่จอห์นสันเอเมอดิสันยินมาให้จอห์นสันจอห์นสันไปเสียบบอลนะครับ Tottenham Hotspur coming off the back of a ruthless and comprehensive win. Nicky. <t> Son <Salmon> heung tries to get it forward quickly. <tiny> the <tiny> silver. เบนท์ฟอร์ดตัดบอลได้ที่จอห์นสันจอห์นสันไป<ใ>จ<อ>่ายบอลพลาดนะครับบอลเคลื่อนตัดบอลได้อีกครับจอห์นสันไปเสียบอล erm หลายครั้งแล้วนะครับ ไปเสียฟาวครับป well, ีคิกของบอดนี้อันตรายมากเลยนะครับ of, ดรากูชินนะครับ <I> ไปทำฟาว yes, Well, conceding free kicks in areas like that are an invitation to the set piece technicians. They have to cut this out. Richarlison. De Silva gets it back. There will be a throw in. Nice. No complaints about that challenge. Robust but fair. Out to the right, Visa. is making a foray down the right, and Bentancur plays it forward, going through, a really good feat from him, this could spell danger, Madison, sent money chance to shoot and they've got it back as soon as they gave it away Johnson visa 36 minutes, and it's Son Hyung Min Pinnock Precious little by way of goal mouth action yet Good challenge he just stood firm And here's Richarlison Just brushed off the ball there Tiago the Silva i c k y and it's played forward great strength too strong for his opponent Johnson Ricky หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับทําอะไรกันไม่ได้เสมอกัน0-0 <widely sauna> on <doctorate> the first half well this has proved a very frustrating day so far especially for the strikers nothing has been created from. i think the service has been lacking nah, only in goals the score 1-4 1-5 the start of the second half yes there's always a plus a scoreless half the defenses are doing what they should and it's going to take good imagination to break the ดูที่เจมสสันริชาลิลสันทำชิงกับซันริชาลิลสันไม่ผ่านครับเบ็นฟอร์ดเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับส่งหมายเลข23ลงมา ไปทุ่มมาบอนอยู่ที่อูโดกีดอ้อลเป็นจังคู่เป็นประตูครับลูกนี้สเป์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนครับในนาทีที่54โดยเป็นจังคูหาแล้วครับลูกแรก ไปเฉล็บผู้เล่นกองหลังของเบนฟอร์ดนะครับทำให้ผู้รักษาประตูไปผิดทางนะครับเนี่ยครับโดยสกิดนิดนึง A o ี e l e a d established. Oh, half time has been a b l e s มาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับบอลอยู่ที่เบนฟอร์ดอนดูเฟนหัวโมากอยู่ที่แมดิสันมาให้ซอนบอนขึ้นหน้ามาให้วิชาลิสันจะให้จอนสันนครับในผ่านกองหลังของเบนฟอร์ด หยุดครับไม่เล่นบอลอาชิกเกรเราบุกหนักนะครับพยายามจะทวงประตูคืนสอนพาบอลขึ้นมาครับจะสวนกลับเร็วจอ์นสันตัดบอลได้มาให้เมดิสัน สอนจะไปเองไม่ผ่านครับยูโดกี้ตัดบอลไม่ได้อยู่ที่ซอนเฮงมินซอนอยังไงซอนจะให้จอังสันไม่ถึงครับ สอนรอเพื่อนอจะให้ริชาร์ลิสันไม่ถึงแล้วนะครับจอหนสันจิ้มเข้าไปครับเป็นประตู2-0ครับ,บแน่นทสเป,ปรขึ้นนำโดยแบนเนอร์จอหนสัน ประตูที่สองมาในในาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับนี่ครับิชาร์ลิสซันเห็นช่องแล้วก็แทงให้สวยๆนะครับลูกนี้ <S sentiment> now, for long uh, well, for the player been taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done. I suppose it did need a little change. Tottenham Hotspur take a two goal lead, and things should be comfortable from here on in. Paulo Yang Bon Marai, ma Ashikli, Richard Lisson, Johnson gets it out to the wing, forward it goes. ไปทำฟาวครับเป็นจังคูไปกระแทกผู้เล่นเบอร์8ครับเบนฟอร์ด <it> <Ben ford S 1> ได้เตะลูกฟรีคิกขึ้นมาเล่นสั้น <it> ครับลูกนี้ Are the verge win. เบนสันตัด,ตดบอลได้สวนกลับครับดิชาริสันลุดมาชิปไปนชนเสา,าเสียดายครับลูกนี้ไม่งั้นจะเป็นประตูที่สวยงามมากนะครับเข้าแล้วทีนี้คาริโอเซฟไว้ได้ครับไม่น่าเชื่อ โอชิชาลสันวิชาลสันริชาลสันหดเข้าไปลูกนี้สวยงามมากครับเป็นการยิงไกลที่ลงตัวที่สุดน,นะครับลูกนี้ทำชิงกับซอนซอนหลอกปล่อยบอลมาให้วิชาลิสันยิงไกลเลยครับลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมไป 3ประตูต่อศูย์ครับทัดแน่มฮอสเปอร์เกมนี้ยิงสวยมากครับลงนี้เข้าสามเหลี่ยมเลยครับเฉ <c oughs> ียบบอลแล้วก็ทำการต่อน,นอกวีดหมดเวลาเลยครับทับแน่มฮอสเปอร์เอาชนะกไ็ได้ในบ้าน3ประตูต่อศูนครับ เป็นเฉลงนิดนึงเชีชาลิกสันก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เราทำสำเร็จนะครับเก็บสามแต้มได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ,รบไปขมนาวีทีหน้าครับ